สวัสดีครับ ผมเฮียน็อตจากร้าน N U T นะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องฮีเตอร์รุ่นกลางนะครับ จะเป็นรุ่น ที ไอ เอช หนึ่งร้อย เอ็ม ทับ สองสามศูนย์ วี เป็นของยี่ห้อ SKF นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ประสิทธิภาพการใช้งานสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะครับ แล้วก็สามารถฮีตตลับลูกปืนรูในตั้งแต่ ยี่สิบ มิลจนถึง สี่ร้อย มิลได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการใช้งานตัวนี้ทำกันยังไง ในขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนว่าในตัวเครื่องตัวนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ แน่นอนก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็นี่กล่องควบคุม ตัวสายเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ เป็นสายแม่เหล็ก เครื่องรุ่นนี้จะมีคานมาให้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ซึ่งก็คือจะมีคานตัวใหญ่ คานตัวกลางที่ผมยังไม่ได้แกะออกมานะครับ แล้วก็จะมีคานตัวเล็ก ตัวนี้จะเป็นแท่งเหล็กสำหรับเสียบกับตัวคานตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวระหว่างสาธิตเรามาดูกันว่าใช้งานกันยังไง ก็จะมีตัวถุงมือทนความร้อนนะครับ แล้วก็มีสารกันสนิมนะครับ เริ่มต้นนะครับก็คือเราจะประกอบตัวรีโมทควบคุมเข้ากับตัวเครื่องก่อน วิธีการนะครับ รูในการเสียบตัวรีโมทควบคุมนะครับ ตัวกล่องควบคุมเนี่ยจะอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีพินอยู่ข้างใน วิธีการง่ายๆเราก็ดูพินให้ดีนะครับ ว่าให้ตำแหน่งตรงกัน แล้วก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ข้อควรระวังคือเวลาถอดออกสังเกตว่าถ้าเกิดเราดึงสายนะครับ สายจะไม่หลุด เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือจะมีปุ่มที่อยู่ด้านล่างนะครับ ให้เรากดเข้าไปก่อน แล้วค่อยดึงสายออกมานะครับ ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่ถ้าคนที่ไม่ได้รับการเทรนนิ่งมาอาจจะไม่ทราบนะครับ แล้วทำการดึงสายอย่างแรงทำให้สายตัวนี้มีการขาดชำรุดได้ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากตรงจุดนี้กับทุกคนไว้ด้วยนะครับต่อมาสายวัดอุณหภูมินะครับ ช่องเสียบจะอยู่ที่ตรงนี้ สังเกตนะครับ ตัวขาเนี่ยจะมีด้านหนึ่งจะกว้างกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเสียบด้านได้ทั้งสองด้านไม่ใช่นะครับ มันจะเสียบด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นเอง วิธีการที่ผมจำก็คือ ตัวสายวัดอุณหภูมิครับ มันจะมีตัวอักษรอยู่ข้างหน้าตัวนี้นะครับ ให้เราเอาตัวอักษรนี้หันขึ้นข้างบนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เราก็ค่อยๆเล็งดูว่าช่องไหนเป็นเขี้ยวใหญ่ ช่องไหนเป็นเขี้ยวเล็กแค่นั้นเองนะครับ เวลาที่เราไม่ได้ใช้งานตัวนี้ เราก็สามารถที่จะมาแปะด้านข้างเพื่อไม่ให้ตัวนี้ไปโดนจุดอื่นๆของเครื่องได้นะครับ แล้วก็ตัวกล่องอุปกรณ์นะครับ สามารถที่จะเอามาแปะเก็บไว้อยู่ที่ตรงนี้ได้เพื่อความเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการประกอบตัวคานนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการประกอบคานใหญ่ คานเล็กตามจริงง่ายมากเลยครับ คานเล็กไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู สมมุติคานที่ไม่ได้มีตัวห่วงตัวนี้นะครับ เวลาที่เราจะใช้งานเราแกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ แกะออกก่อนสองจุดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เอามาวางนะครับ อย่างนี้ได้เลย เราก็สามารถที่จะคล้องตัวชิ้นงานของเราไม่ว่าจะเป็นแบริ่งเป็น sprocket เป็นเกียร์เป็น coupling อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถคล้องที่อยู่ในตัวคานตัวนี้ เปิดเครื่อง ตัวสนามแม่เหล็กก็จะเริ่มทำงานนะครับ แล้วก็จะ heat ตลับลูกปืนขึ้นมานั่นเองโอเค แต่คราวนี้ตัวที่เราต้องการจะรู้ก็คือตัวตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ ตัวคานตัวใหญ่อย่างแรกเลยก็คือจะมาพร้อมกับ แท่งเหล็กตัวนี้นะครับ เราก็เอาแท่งเหล็กตัวนี้สล็อตเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ สล็อตเข้ามาลักษณะอย่างนี้ นะครับ ทำการวางคานตัวนี้เข้าไปใน แท่งเหล็กได้เลยนะครับ ซึ่ง ตัวนี้มีข้อดียังไง อย่างเช่นว่าสมมุติเราเจอชิ้นงานที่ใหญ่ๆใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะ อ่าสวิงแขนออกมาใส่ชิ้นงานเข้าไป แล้วก็สวิงแขนกลับมาได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนั่นเองครับ งั้นเรามาเริ่มดูวิธีการใช้งานของเครื่องตัวนี้กันเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเปิดเครื่องกันก่อนนะครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ข้างล่างนะครับทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ พอเครื่องติดนะครับ ก็จะมีตัว อุณหภูมินะครับขึ้นมาก่อน ซึ่งเครื่องฮีเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะมี สอง โหมดด้วยกันนะครับ ก็คือโหมดอุณหภูมิกับโหมดตั้งเวลานะครับ ถ้าโดยเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นตัวโหมดอุณหภูมินะครับ โรงงานจะตั้งมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ องศา ซึ่งเราสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ โดยการกดปุ่มบวกลบตัวนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่เจอว่าเครื่อง heat ไปแล้วแล้วรู้สึกว่ารูในขยายใหญ่ไม่เพียงพอตามที่เราต้องการนะครับ เราอาจจะปรับตัวอุณหภูมิจาก หนึ่งร้อยสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่อยๆ ลองขยับขึ้นไปดูนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเป็นโหมดการจับเวลานะครับ เราก็กดเข้าไปที่ตรงปุ่มตรงกลางนะครับหนึ่งครั้ง จากตัว C เมื่อกี้จะเปลี่ยนมาเป็นตัว T T Thailand นะครับ ก็คือย่อมาจาก time นั่นเอง ซึ่ง สิบ T ก็คือ สิบ นาทีนะครับ อย่างหนึ่งก็คือในระหว่างที่เราใช้โหมดเวลาครับ ไม่ควรจะใช้คู่กับสายเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ เราจะใช้โหมดเวลาเมื่อไหร่ ก็คือเราใช้โหมดเวลาในการที่เรา heat อย่างอื่นที่ไม่ใช่ตลับลูกปืน ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ เป็น sprocket เป็น coupling ก็ตาม เพราะว่าสินค้าลักษณะอย่าง สาม อย่างที่ผมบอกขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ย มันจะใช้อุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วสายเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยตามจริงถ้าเกิดเราอยากจะ save นะครับ เราก็อยากจะให้มันมีอายุการใช้งานที่เยอะเนี่ย เราไม่ควรที่จะให้สายเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยมันจับความร้อนที่มันสูงจนเกินไปในเวลานานๆนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าใช้โหมด time เมื่อไหร่ ให้เราใช้ตัว temp gun นะครับหรือปืนยิงวัดอุณหภูมิในการเช็คอุณหภูมินั่นเอง คราวนี้ถ้าเราจะอยากจะรู้เนี่ยว่าเราควรจะ heat นานขนาดไหนเพื่อให้ได้อุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ เราอาจจะต้องใช้วิธีว่า heat ไปก่อนสักหนึ่งนาทีนะครับ ลอง heat ก่อนสักหนึ่งนาทีแล้วลองใช้ temp gun ลองยิงดูนะครับ heat นาทีที่สองใช้ temp gun ยิงอีกครั้งหนึ่งดูดูซิว่าการเพิ่มของอุณหภูมิเนี่ยมันใช้มันเพิ่มเติมขึ้นไปขนาดไหนนะครับ เราก็จะพอกะได้แล้วว่าถ้าเราต้องการให้อุณหภูมิขึ้นไปถึง สองร้อย องศา สองร้อยห้าสิบ องศาอะไรก็แล้วแต่ เราก็สามารถที่จะต้องอเราก็จะพอรู้เวลาอยู่ในใจนะครับ ว่าเราควรจะ heat นานขนาดไหนนั่นเอง โอเคเพราะฉะนั้นโหมด time เหมือนกันครับ กดขึ้นกดลงนะครับ เพื่อเปลี่ยนระยะเวลานะครับ แล้วก็อีก สอง ปุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือจะมีปุ่ม power นะครับผมกดเข้าไปที่ตัวโหมดอุณหภูมิก่อน power จะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แน่นอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือหมายความว่าระยะเวลาในการ heat ก็จะช้าลงนะครับ เราอาจจะใช้โหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กับวัสดุหรือ material ที่มีความ sensitive กับเรื่องการขึ้นของอุณหภูมินะครับ แต่ถ้าเกิดโดยปกติถ้าเกิดสมมุติเรา heat ลูกปืน ลูกปืนตัวนั้นเป็นรางเหล็กนะครับ เป็นรางเหล็ก ก็สามารถที่จะ heat ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลย แต่ถ้าเกิดสมมติรางอาจจะเป็นรางโพลีอามายนะครับ หรือรางอะไรที่ต้องการความละเอียดอ่อนสักเล็กน้อย เราก็ควรที่จะให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสาธิตการ heat ตัวตลับลูกปืนให้ดูโดยใช้โหมดอุณหภูมิกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือก่อนที่เราจะไปตรงจุดนั้นก็คือเรื่องของขา ขาตัวนี้สามารถกางออกมาได้นะครับ กางออกมาเพื่ออะไร อย่างเช่นว่าลูกปืนที่เราจะใช้เนี่ยมันเป็นไซส์นี้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะอยู่บนตัวคานได้เลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจอชิ้นงานที่ใหญ่กว่านี้ แล้วมันมีน้ำหนักเยอะ เราอาจจะสามารถวาง เราจะใช้วิธีการวางครอบนะครับ เข้าไปตัวตรงคานใหญ่ตรงนี้ก็ได้นะครับ โดยที่ขาสองข้างนี้ก็จะมาเป็นตัวรับน้ำหนักของชิ้นงานของเรานั่นเอง แต่แน่นอนนะครับไซส์ชิ้นงานก็คือจะต้องใหญ่กว่าตัวเสาตัวนี้ และในระหว่างทำงานนะครับสำคัญมากเลยก็คือ heat ทีละ หนึ่ง ชิ้นนะครับ อย่าว่าเออโอเค ผมงานเร่งด่วนผม heat ชิ้นหนึ่งตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งตรงนี้ ในทฤษฎีทำได้นะครับ เพราะว่ามันคือสนามแม่เหล็ก เวลาที่เหนี่ยวนำยังไงก็ตามอุณหภูมิมันก็จะขึ้นนะครับ ความร้อนก็จะขึ้น แต่ไม่ควรเพราะอะไรหนึ่งมันอาจจะ overload ตัวเครื่องจนเกินไปนะครับ อย่างที่สองก็คือ ถึงแม้ว่าเรา heat เสร็จเรียบร้อยนะครับ อุณหภูมิในเวลาที่อุณหภูมิลดลงเนี่ยลดลงเร็วมาก เพราะฉะนั้นหมายความว่ายังไงก็ตามชิ้นงานเราก็ไม่พร้อมอยู่ดีครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งมันเข้าไป เพราะฉะนั้น heat ทีละหนึ่งอย่างพอนะครับ เพื่อ save อายุการใช้งานของตัวเครื่อง โอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็พร้อมที่จะนั่นกันแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมทำให้ดู เอาลูกปืนสวมเข้ามานะครับ คานมี สาม ไซส์ เราก็เลือกคานที่เหมาะกับตัวรูในนะครับ ให้ขนาดคานเนี่ยใกล้เคียงกับตัวรูในให้มากที่สุดนั่นเองนะครับครับพอเราวางลูกปืนบนตัวคานเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือตัวตำแหน่งของตัวสายเซ็นเซอร์ที่เราจะแปะนะครับสำคัญมากแปะที่แหวนในของตัวตลับลูกปืน ถ้าเรามาแปะที่แหวนนอก หรือเราแปะที่ตรงจุดนี้ผิดนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเดี๋ยวเครื่องจะฟ้อง error นะครับ เพราะว่าเครื่องจะจับว่า heat ไปสักพักแล้วทำไมอุณหภูมิไม่ขึ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นที่สำคัญเราต้องแปะที่แหวนใน เพราะจุดที่สำคัญที่เราต้องการที่จะรู้อุณหภูมิจริงๆ ก็คืออยู่ที่แหวนในนั่นเอง พอเราแปะสายเซ็นเซอร์เสร็จต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการกดสตาร์ทเลย โอเค ผมกดเลยนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นอย่างแรกก็คือเราจะเห็นอุณหภูมินะครับของปัจจุบันว่าตอนนี้ตัวแบริ่งมีอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งตัวนี้ก็จะขยับขึ้นไปนะครับจนถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ คราวนี้ถ้าในระหว่างที่เราทำงานเนี่ยครับเกิดเจอปัญหาว่าเอ๊ะทำไมลูกปืนสั่นจังเลยนะครับ อ๋ออย่างแรกคือเราสามารถจับได้หมดนะครับเครื่องระหว่างทำงานเนี่ยมันจะไม่ร้อนนะครับตัวที่ร้อนจริงๆคือตัวแบริ่งเพราะฉะนั้น ยังไงก็ตามเตรียมถุงมือไว้นะครับตามจริงตัวนี้มีถุงมือสะอาดสะอาดนะครับแถมมาให้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะใช้ถุงมือเก่าของผมนะครับในการสาธิตในครั้งนี้ ถ้าลูกปืนมีการขยับนะครับมักจะเกิดกับลูกปืนที่มีไซส์ขนาดเล็กเพราะว่าขนาดตัวมันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับมันไม่มีน้ำหนักถ่วงไว้บางครั้งอาจจะกลิ้งไปกลิ้งมาตามแนวคานไม่ไม่เป็นไรนะครับมันอยากจะกลิ้งไปไหนก็ปล่อยมันไปแต่ว่าถ้าเป็นเป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยส่วนมากมักจะไม่ค่อยกลิ้งเท่าไหร่เพราะว่าน้ำหนักมันหนักนะครับถ้าในกรณีที่สักพักหนึ่งเอ๊ะเริ่มมีไอน้ำออกมานะครับก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่าบางครั้งมันมีเรื่องของอุณหภูมิที่ถึงหนึ่งร้อยองศามันจะเป็นจุดเดือดของเหลวบางชนิดนะครับก็คือน้ำนั่นเองบางครั้งมันก็จะมีถ้าเกิดมันมีสารถ้ามันมีเรื่องของเอ่อของเหลวอยู่ในนี้นะครับมันก็อาจจะระเหยขึ้นมาเป็นไอน้ำเมื่อถึงจุดเดือดของเขาดูก่อนนะครับเดี๋ยวใกล้ถึงละเห็นไหมครับเราพูดกันมา แป๊บเดียวเองนะครับอุณหภูมิก็จะถึงละเพราะฉะนั้นถ้าถึงแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับเครื่องร้อง เครื่องร้องคราวนี้อย่างแรกเลยก็คือถ้าเรายังไม่พร้อมทำงานเราอย่าเพิ่งกด stop นะครับเราก็ปล่อยให้มันดังไปสักพักก็จะหยุดอย่างนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเมื่ออุณหภูมิตกลงเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวระดับที่เราตั้งไว้นะครับเครื่องก็จะ reheat ขึ้นมาทันที เราก็ไม่ต้องไปสนใจเราก็ให้เขา reheat ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราพร้อมทำงานนะครับเราก็ค่อยกด stop ทำไมต้องกด stop สำคัญนะครับเพราะว่าอย่าลืมอันเนี้ยพอมันเหนี่ยวนำเป็นสนามแม่เหล็กเนี่ยมันมีเรื่องของความ เป็นแม่เหล็กนะครับการที่เรากด stop เครื่องจะทำการเคลียร์สนามแม่เหล็กให้เราโดยอัตโนมัติเลยมันจะทำให้เราสามารถที่จะหยิบยกคานเนี่ยออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับในระหว่างที่เดี๋ยวรอเครื่อง ในการ reheat นะครับเดี๋ยวเราจะผมจะพูดถึงฟังก์ชันหรือฟีเจอร์อื่นๆของตัวเครื่องให้ด้วยนะครับอย่างแรกเลยก็คือ ในกรณีที่เครื่องมีปัญหาเครื่องจะฟ้อง error code ขึ้นมานะครับ error code จะขึ้นด้วยตัว E นะครับแต่ง่ายมากเลยครับเวลาเครื่องมีปัญหาเราจะรู้เองเพราะมันจะร้องร้องร้องติ๊ดติ๊ดติ๊ดตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามี error code ขึ้นมา ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับถ่าย error code เก็บไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกับคู่มือนะครับเราไปดูในคู่มือได้ซึ่งในคู่มือก็จะบอกไว้เลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับหลักๆปัญหาแรกๆเลยก็คือเรื่องของการติดตั้งสายอุณหภูมิที่ผิดตำแหน่งนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเจอว่าจะใช้งานแล้วนะครับใช้งานครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วทำไมรู้สึกว่าเครื่องร้องหรือว่าตัดเร็วจังเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าสายเซ็นเซอร์ตัวนี้มันมีความร้อนที่ค้างมาจากงานก่อนหน้าที่เราทำนะครับมันก็เลยเกิดว่าสายวัดอุณหภูมิเนี่ยมันมีความมันมันไม่เที่ยงละนะครับเพราะว่า เครื่องก็ heat ไป เอ๊ะ แต่ทำไมความร้อนมันขึ้นแปลกๆ เครื่องก็จะ safety ไว้ก่อนก็คือมันจะตัดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราหลังจากใช้งานตัวแรกเสร็จเนี่ยพักสักแป๊บหนึ่งก็ได้นะครับ ให้ตัวสายวัดอุณหภูมิตัวนี้ได้เย็นลงสักนิดหนึ่งนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของความสะอาดนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดสายเซ็นเซอร์เนี่ยขอให้เราอย่างน้อย clean นะครับหรือทำความสะอาดจุดที่เราจะสัมผัสเอ่อจะจะเอาตัวสายเซ็นเซอร์ตัวนี้ไปแปะนะครับ จะได้ค่าที่แม่นยำขึ้น ตัวเซ็นเซอร์ก็เหมือนกัน หน้างานส่วนมากมักจะเจอเรื่องของจาระบีนะครับ เพราะฉะนั้น clean สายเซ็นเซอร์ทำความสะอาดสายเซ็นเซอร์กันก่อนที่จะใช้งานครับผม เนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็รอกันมาเรื่อยๆละจนมาถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง องศานะครับ มันก็จะประมาณตกไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ หนึ่งร้อยสิบ เพราะฉะนั้นเครื่องก็จะ reheat ขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อกี้ที่พูดกันไว้ก็คือขอเน้นย้ำนิดนึงเกี่ยวกับว่าสายเซ็นเซอร์ยังไงก็ตามก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดๆไปเนี่ยขอให้ทำความสะอาดหัวให้ดีนะครับ มันจะได้เพิ่มความเที่ยงตรงในการวัดค่านั่นเอง โอเค ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ ที่จะใช้งานให้กด stop ก่อนนะครับอ่ะพอกด stop ตัวเลขก็จะหยุดกระพริบนะครับ พอตัวเลขหยุดกระพริบปุ๊บนะครับ ต่อมาอันนี้ถอดสายเซ็นเซอร์ออกก่อนนะครับ สายเซ็นเซอร์เราจะแปะไว้ตรงสักจุดหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ เพื่อ save สายเซ็นเซอร์กันไว้นะครับ ผมอาจจะขออนุญาตแปะไว้ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ อย่าใช้ถุงมือทั่วๆไปนะครับ เพราะถุงมือทั่วๆไปเนี่ยมันจะทนอุณหภูมิไม่ได้ถุงมือผ้าถุงมือหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลาเอาออกก็เอาออกแค่นี้ นะครับดึงลูกปืนออกมา ปึ๊บเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดเป็นหน้างานก็สวมเข้าไปที่ตัวเพลาได้เลยนะครับ เมื่อกี้ที่พูดค้างไว้ก็คืออย่าใช้ถุงมือทั่วๆไปนะครับที่ไม่ทนความร้อนเพราะอะไรเพราะอาจจะเกิดความเสียหายจากตัวตลับลูกปืนเช่นเรายกขึ้นมาแล้วมันเกิดความร้อนที่เราไม่คาดคิดนะครับตัวลูกปืนก็อาจจะตกได้นะครับหรือถ้าเกิดเราเจอลูกปืนไซส์ที่ใหญ่จริงๆนะครับเราอาจจะต้องหาสลิงผ้าอย่าใช้สลิงเหล็กนะครับเพราะว่ามันจะเกิดรอยแผลที่ตัวแหวนนอกของลูกปืนได้ก็ใช้สลิงผ้าในการที่จะอุ้มตัวตลับลูกปืนออกมานั่นเองนะครับก็ช่วยกันดูแลหน้างานกันดีๆนะครับงานเราจะได้จบกันเร็วๆ โอเคผมคิดว่าก็น่าจะประมาณนี้นะครับส่วนการดูแลรักษาตัวเครื่อง ก็จะเห็นว่าเครื่องจะมีส่วนที่เป็นส่วนสัมผัสที่จะเป็นเงาๆค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงคานไม่ว่าจะเป็นตัว contact ตรงนี้นะครับก็ขอให้ใช้ ตัว ถ้าเป็นของ SKF นะครับที่แถมมาตัวนี้ก็จะเป็นตัว กันสนิมได้ค่อนข้างดีนะครับก็พอใช้เสร็จก็ทาบางๆนะครับแล้วเราก็จัดเก็บไว้ถ้าเกิดกรณีตัวนี้หมดสามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมได้นะครับหรือถ้าไม่อยากจะ สั่งซื้อก็สามารถอาจจะหาเป็นพวกจาระบีหรืออะไรที่มีคุณสมบัติในการกันสนิมนะครับ ชโลมไว้นะครับทาบางๆไว้เพื่อให้เครื่องอยู่กันได้นานๆถ้าเกิดเราเจอสนิมจริงๆก็ไม่เป็นไรใช้กระดาษทรายนะครับแต่เอาเบอร์ละเอียดละเอียดนะครับ ก็ค่อยๆขัดนะครับตามหน้าสัมผัสหรือแม้แต่ตัวสายเซ็นเซอร์แม่เหล็กก็ตามนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีคราบมีอะไรที่เยอะๆเราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดนะครับฝนหัวนิดนึงแต่อย่าฝนกันกันแรงๆหรือเยอะๆนะครับเพราะในนี้จะมีตัว magnetic จะมีตัว probe อยู่ตัวเซ็นเซอร์ที่จะใช้ใช้ในการวัดอุณหภูมินะครับสุดท้ายเลยนะครับที่อยากจะบอกก็คือตามจริง ตัวสายอุณหภูมิเนี่ยเราสามารถที่จะใช้มันเป็นโหมดในการวัดอุณหภูมิต่างหากได้ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเปิดเครื่องนะครับ เช่น สมมุติเราอยากจะรู้อุณหภูมิณตอนนี้ว่ามันกี่องศานะครับ ผมก็จัดการแตะที่แหวนในซะนะครับ แล้วเรากดที่ปุ่มตัวนี้กับตัวนี้อ่ะลองกดพร้อมกันเห็นไหมครับ เรียบร้อยละ เมื่อกี้เห็นไหมครับ แปดสิบหก องศานะครับ กด สอง ปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ เพื่อวัดอุณหภูมิ หรือถ้าเกิดเราอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราอยากจะ save ตัวสายเซ็นเซอร์นะครับ แล้วตัวนี้ไม่ใช่งานแบริ่งเป็นงานอื่นๆที่อุณหภูมิสูงกว่านี้เยอะมากนะครับ สูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาไปเรื่อยๆเนี่ยตามจริงสายทนได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้แบบ over spec ไปเรื่อยๆ นานๆ สายมันก็จะชำรุดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีกดตัวโหมดกับตัวสตาร์ทไปพร้อมกันนะครับ ขอกดอีกครั้งหนึ่งให้ดูนะครับ เราตอนนี้ เก้าสิบเอ็ด องศานะครับ เมื่อกี้มันขึ้นหรือเปล่าเนาะ อ่ะ เก้าสิบสอง อ่ะ ยังขึ้นอีก อุณหภูมิมันอาจจะมีการขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันยังเป็นความร้อนสะสมที่มันเกิดขึ้นอยู่ แต่ตามจริงมันก็ไม่ควรที่จะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าอันนี้ก็อาจจะเราใช้ก็พิจารณากันดีๆนะครับ ถ้ามี temp gun ก็ใช้ temp gun ในการดูด้วยอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าในระหว่างการทำงานตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม โอเค ได้ครับ ถ้างั้นก็ตามนี้ ถ้ามีคำถามอะไรนะครับ ก็สอบถามกับทาง N U T เข้ามาได้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ มาเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์วิดีโอดีๆออกมาให้กับทุกๆคนกันต่อไปนะครับ วันนี้ฝากกันไว้อยู่เท่านี้ งั้นลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ